หากคุณประสบปัญหามีเงินไม่พอใช้ สิ่งที่ใช้แก้ไขปัญหาของคุณได้ ไม่ใช่เงิน แต่เป็นความรู้ทางการเงินค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ครั้งก่อนฝนก็ได้ฝากโจทย์ไว้ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีเนาะ เมื่อฝนมีเงินเดือนแค่ 30,000 บาท แต่ปัจจุบันนี้มีภาระค่าใช้จ่ายที่ฟิกอยู่แล้วประจำอยู่ที่ประมาณเดือนละ 37,000 บาท รวมถึงความต้องการที่อยากจะให้เงินเดือนคุณพ่อคุณแม่อีกประมาณเดือนละสัก 3,000 บาท และอยากจะเก็บออมไว้เพื่อยามฉุกเฉินหรือว่าไว้เพื่อท่องเที่ยวให้รางวัลกับตัวเองอีกเดือนละ 3,000 บาท มันคือแค่ค่าใช้จ่ายประจำมันก็ไม่เพียงพออยู่แล้ว ดังนั้นเราก็เลยว่า เอ๊ะ เราจะมาหาทางออกในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้กับฝนได้ยังไง คือก่อนหน้านี้ที่ฝนเขามีชีวิตอยู่ได้ในสภาวะแบบนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้คือเมื่อโบนัสออก เขาก็จะมาเคลียร์บัตรเครดิตของเขาที่เต็มทั้ง3ใบเป็นวงเงิน 90,000 บาท แล้วก็ให้รางวัลกับตัวเองเล็กน้อยมีเงินเก็บบ้าง แต่ในสภาวะแบบนี้เมื่อไม่มีโบนัส และมีแนวโน้มว่า นอกจากไม่ได้ขึ้นเงินเดือนแล้วนะคะ มีแนวโน้มว่าอาจจะถูกขอความร่วมมือในการปรับลดเงินเดือน ดังนั้นในสภาวะแบบนี้ฝนต้องคิดใหม่ เปลี่ยนแผนในเรื่องของรายได้และค่าใช้จ่ายใหม่ ดังนั้นก่อนอื่นเราต้องกลับไปดูว่าปัจจุบันนี้ทางหน่วยงานของรัฐหรือธนาคารแห่งประเทศไทย มีมาตรการอะไรบ้างที่จะช่วยเหลือสนับสนุนฝนที่จะทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายต่อเดือนลงไปได้นะคะ พาไปดูในเรื่องของประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยจำนวน 2 รายการด้วยกันมีอะไรนั้นติดตามได้เลยค่ะ
มาตรการแรกคือมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ระยะที่ 2 ซึ่งมีการประกาศใช้เมื่อเดือนมิถุนายน 2563 นี้นะคะ เนื่องจากว่าเฟสแรกนั้นครบกำหนดประมาณช่วงเดือนมิถุนายนหรือเดือนสิงหาคม เฟส 2 จึงเป็นการขยายของเฟสแรกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาตรการที่ 2 ที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเป็นประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งประกาศเพิ่มเติมเมื่อ 27 สิงหาคม 2563 เป็นการเพิ่มเติมมาตรการต่อเนื่องจากเฟส 2 ซึ่งทั้ง 2 มาตรการดังกล่าวนั้นสามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ค่ะ ดูมาตรการแรกกันนะคะ ก็คือเป็นการขยายระยะเวลาของโควิด-19 เฟส 2 นั่นเอง เช่นในเรื่องของพวกบัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่เป็นบัตรกดเงินสดนะคะ จากเดิมทีที่ผ่อนกันอยู่ที่ 10% ก็ให้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นวงเงินระยะยาวผ่อนที่ 48 งวด โดยที่อัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือในเรื่องของสินเชื่อจำนำทะเบียนรถหรือสินเชื่อที่ผ่อนเป็นงวดนะคะ สามารถขอลดวงเงินการผ่อนได้ประมาณ 30% ของวงเงินที่ผ่อนอยู่ในปัจจุบันค่ะ ในส่วนที่ 3 คือสินเชื่อผ่อนรถยนต์ รถจักรยานยนต์หรือบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะขอหยุดการผ่อนเพิ่มได้อีก 3 หรือบางธนาคารได้ถึง 6 เดือนขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละธนาคาร ก็เหมือนกับมาตรการตอนเฟสแรกนั่นแหละค่ะ ก็ขยายมาสู่เฟสที่ 2 นะคะ สรุปความง่ายๆก็คือหากท่านเคยได้รับความช่วยเหลืออย่างไรในเฟสแรกแล้ว แล้วกำลังจะหมดระยะเวลาก็อาจจะไปขอขยายได้ หรือในเฟสแรกท่านไม่ได้รับความช่วยเหลือ ก็สามารถที่จะสมัครเพื่อที่จะ รับความช่วยเหลือในเฟส 2 นี้ได้ค่ะ ต่อไปมาดูมาตรการเพิ่มเติมที่ประกาศเมื่อเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็คือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าวิธีการรวมหนี้ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยจะทำให้ไม่เสียประวัติข้อมูลเครดิตบูโรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถ้าเป็นสินเชื่อจากสถาบันเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ บัตรเครดิต สามารถที่จะรวมผ่อนแล้วก็กำหนดเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ในการผ่อนของแต่ละวง ทำให้สามารถที่จะลดจำนวนเงินที่ต้องผ่อนชำระต่อเดือนได้ และได้รับสิทธิดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะ เมื่อเรามีความรู้แล้ว เราก็ลงมือช่วยเหลือฝนกันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลของฝนก็คือมีรายได้ 30,000 บาท มีค่าใช้จ่ายคือผ่อนรถ 8,000 บาท ค่าผ่อนคอนโด 10,000 บาท ค่าใช้จ่ายส่วนตัว 10,000 บาท ค่าผ่อนบัตรเครดิต 3 ใบขั้นต่ำ 90,000 บาทนะคะ ก็ผ่อนขั้นต่ำ 9,000 บาท รวมค่าใช้จ่าย 37,000 บาท ลบ ค่าใช้จ่ายลบรายได้ก็จะติดลบอยู่เดือนละ 7,000 แต่ขอตั้งข้อสังเกตว่าบัตรเครดิตที่ฝนจ่ายไป 9,000 บาทนั้นก็สามารถที่จะวนกลับมาใช้ใหม่อีก จึงทำให้ในแต่ละเดือนนั้นก็พอถูๆไถๆหายใจให้ถึงสิ้นเดือนเพื่อรอรับเงินเดือนเดือนใหม่ แล้วก็ต้องอยู่ในวังวนนี้นะคะ พร้อมกันนี้ฝนเองเขามีความตั้งใจที่จะให้เงินเดือนคุณพ่อคุณแม่ด้วย ดังนั้น ปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถทำได้นะคะ งั้นเรามาดูว่าเราจะช่วยฝนได้อย่างไรบ้างนะคะ แนวทางแรกก็คือในเรื่องของการรวมหนี้ สถาบันเดียวกัน แล้วก็ลดงวดผ่อน ก็คือว่าอย่างเช่นสมมุติว่ารถยนต์ คอนโด แล้วก็บัตรเครดิต 3 ใบนั้น สมมุติว่าเป็น บัตร 1 ใบที่อยู่ในสถาบันการเงินเดียวกัน เมื่อรวมแล้วเนี่ยจึงทำให้ค่างวดผ่อนเนี่ยลดลง เช่นรถยนต์จาก 8,000 เหลือ 5,000 คอนโดจาก 10,000 เหลือ 7,000 แล้วก็บัตรเครดิตจาก ขั้นต่ำ 10% 3,000 ก็เหลือแค่ 2,000 บาทนะคะ แล้วก็บัตรเครดิตอีก 2 ใบนะคะ ซึ่งเดิมทีก็ต้องผ่อนอยู่เดือนละ 6 บาทนั้นก็ขอปรับเปลี่ยนเป็น แปลงเป็นหนี้ระยะยาวผ่อน 48 งวดนะคะ ก็ซึ่งตกอยู่ที่ 1,250 บาทของต้นเงิน ก็คิดว่าดอกเบี้ยด้วยก็ผ่อนเป็นเดือนละ 2,000 บาท ปรับลดค่าใช้จ่ายส่วนตัวจากเดิม 10,000 บาทก็เหลือ 8,000 บาท เมื่อปรับลดแล้วก็จะทำให้ฝนเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ที่ 24,000 บาท มีรายได้อยู่ที่ 30,000 บาท ก็ทำให้มีเงินบวกแล้ว 6,000 บาทนะคะ แนวทางที่ 2 คือการพักชำระหนี้ 3-6 เดือนนะคะ ตามมาตรการโควิดระยะแรกที่ขยายมา ซึ่งมาตรการนี้จะส่งผลให้เราเนี่ยไม่มีค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนคอนโด คงเหลือแค่ค่าใช้จ่ายส่วนตัว 8,000 บาท ค่าบัตรเครดิต 1 ใบเนี่ยฝนปรับให้เป็น 5,000 บาทเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะผ่อนให้เสร็จโดยเร็วและในอนาคตข้างหน้าก็จะเหลือใช้แค่ใบเดียว ส่วนบัตรเครดิตอีก 2 ใบก็คือจะไม่ใช้และจะแปลงเป็นหนี้ระยะยาวผ่อนต้นเงินและดอกเบี้ยเพียงแค่ 2,000 บาทให้เสร็จสิ้นภายใน 48 งวดนะคะ เบ็ดเสร็จทำให้เรามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 15,000 บาท ดังนั้นส่งผลให้มีเงินสดเหลือเดือนละ 15,000 บาทค่ะ แนวทางที่ 3 สมมุติว่ารวมหนี้ก็ไม่ได้ ขอพักรถก็ไม่ได้ เราเองก็เอาละอาจจะขายรถยนต์ไปเลยนะคะ เพื่ออย่างน้อยก็ลดภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็อาจจะมีส่วนต่างบ้าง ส่วนเรื่องของคอนโดก็อาจจะมีเจรจาแล้วก็ได้ผ่อนชำระเพียงแค่ดอกเบี้ยและต้นเงินบางส่วน จาก 10,000 ก็จะเหลือ 7,000 บาท ค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็ปรับลงเหลือ 8,000 บาท บัตรเครดิตก็รักษาไว้สักใบหนึ่ง แต่ว่าชำระมากกว่าขั้นต่ำ ส่วนอีก 2 ใบก็เหมือนเดิมค่ะ คือทุกธนาคารยอมรับแล้วในตอนนี้ก็คือแปลงจากระยะสั้นเป็นระยะยาว 48 งวด ส่งผลให้แนวทางที่ 3 นี้ฝนมีภาระค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น 22,000 บาท ก็จะมีเงินเก็บเหลืออยู่ที่ 8,000 บาทต่อเดือนนะคะ ในวันนี้เราได้มี option ให้กับฝนถึง 3 option แต่ว่าวิธีไหนจะเหมาะสมที่สุดนั้นก็ต้องให้ฝนเขาไปพิจารณาอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ในวันต่อๆไปเรามาดู option 4 5 6 รวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับฝน ถ้าฝนเลือกในแต่ละ option ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ